สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Jetour T2 PHEV รถ SUV Plug-in Hybrid สายลุย ที่ผสมผสานเทคโนโลยี บวกสมรรถนะ บวกความอเนกประสงค์ได้อย่างน่าสนใจ ในรีวิวนี้ผมจะแบ่งเป็น 4 ส่วนหลัก การออกแบบและดีไซน์ภายนอก ห้องโดยสารและฟีเจอร์ สมรรถนะและระบบไฮบริด และจุดเด่นกับข้อสังเกต พร้อมทั้งสรุปให้ท้ายครับ มาดูกันเลย 1. การออกแบบและดีไซน์ภายนอก เส้นสายดีไซน์มีความโฉบเฉี่ยวและดุดัน ผสมเส้นสายเหลี่ยม และผิวที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง กระจังหน้า ไฟหน้า LED แบบแนวใหม่ พร้อม DRL หรือ Daytime Running Light ให้ความรู้สึกทันสมัย ลายนูนตัวถังขนาดใหญ่ เพื่อรับล้อที่มีขนาดใหญ่ และให้ภาพลักษณ์ลุย หลังคากระจกพาโนรามา ราวหลังคา เส้นสายเสริมที่ขอบกระจก เพิ่มความหรูและสมรรถนะใช้งาน ด้านล่าง Ground Clearance ประมาณ 220 มิลลิเมตร และมุมไต่ มุมลง ที่ออกแบบมาให้ลุยได้ดี ระบบขับเคลื่อน 4 Wheel Drive รุ่น PHEV บางเวอร์ชันจะมาพร้อมมอเตอร์หลายตัว หรือ Dual Triple Motor เพื่อเพิ่มแรงดึงและการทรงตัว 2. ห้องโดยสารและฟีเจอร์ หน้าจอกลางขนาดใหญ่ 15.6 นิ้ว ระบบสัมผัส ตอบสนองดี ใช้งานง่าย หน้าจอแผงมาตรวัดดิจิตอล ภายในตกแต่งวัสดุคุณภาพ หนัง ผ้าตกแต่ง การเดินตะเข็บ มีบรรยากาศพรีเมียม เบาะนั่งปรับไฟฟ้า ระบบควบคุมอุณหภูมิ 2 หรือ 3 โซนแล้วแต่รุ่น หลังคาพาโนรามา แผงหลังคาโปร่งแสง ให้ความรู้สึกเปิดโล่ง ระบบเสียง มีลำโพงคุณภาพ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay หรือ Android Auto แล้วแต่ตลาด ระบบช่วยขับ กล้องมองหลัง ระบบช่วยจอด ระบบเตือน ระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยคงช่องทาง อย่าง พื้นที่เก็บของหรือห้องสัมภาระ พื้นที่ใช้งานจริงเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ครอบครัวหรือเดินทางขนาดกลาง 3. สมรรถนะและระบบไฮบริด เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ สำหรับรุ่น PHEV ใช้ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่มีให้เลือกความจุ 26.7 kWh หรือ 43.24 kWh ขึ้นอยู่กับรุ่น ระยะทางขับในโหมดไฟฟ้าล้วน Pure Electric สูงสุดประมาณ 100 กิโลเมตร รุ่นแบตน้อย หรือ 161 กิโลเมตร รุ่นแบตใหญ่ ตามมาตรฐาน WLTP กำลังสูงสุดรวมประมาณ 283 kWh ในรุ่นมอเตอร์คู่ และมีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบ 3 Motor ที่มีกำลังสูงกว่า แรงบิดรวม ตัวเลขรวมอาจสูงถึง 610 Nm ตัวเลขผสมจากเครื่องบวกมอเตอร์ ระบบส่งกำลังใช้เกียร์เฉพาะไฮบริดแบบ 3 Speed DHT Dedicated Hybrid Transmission สำหรับรุ่น PHEV เพื่อประสิทธิภาพที่ดี ความเร็วสูงสุด ประมาณ 197 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรุ่นแบต 26.7 kWh และ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรุ่นแบต 43.24 kWh การตอบสนอง เมื่ออยู่ในโหมดไฟฟ้าล้วนจะเงียบและนุ่มนวล เมื่อรวมมอเตอร์บวกเครื่องยนต์ จะให้แรงดึงที่ดี ผสานการควบคุมได้อย่างเป็นธรรมชาติ โหมดการขับ มีโหมด EV โหมดไฮบริด โหมดสปอร์ต และโหมด 4-wheel drive ในรุ่นที่รองรับ ผู้ขับสามารถเลือกปรับให้เหมาะกับเส้นทาง เสถียรภาพและการทรงตัว ระบบการสะเทือนใช้หน้าแบบ MacPherson บวกหลัง Multi-Link มีระบบจำกัดการลื่นหรือ Diff Lock หรือ Torque Manager เพื่อเพิ่มการยึดเกาะเมื่อลุยเบาๆ ความสามารถลุยเบา มุมเข้าประมาณ 28 องศา มุมออกประมาณ 30 องศา ความลึกน้ำที่ผ่านได้ 700 มิลลิเมตร แล้วแต่รุ่นหรือตลาด 4. จุดเด่นและข้อสังเกต จุดเด่น ประสิทธิภาพไฮบริดบวกระยะทางไฟฟ้าล้วนที่น่าสนใจเมื่อแบตเตอรี่ใหญ่ สมรรถนะแรงบิดสูงในรุ่นมอเตอร์คู่หรือ 3 มอเตอร์ การออกแบบลุยได้จริง Ground Clearance มุมเข้าออก ระบบช่วยยึดเกาะ ฟีเจอร์ภายในครบครัน หน้าจอขนาดใหญ่ ระบบบันเทิง ระบบช่วยขับ ความเงียบในความนุ่มนวลเมื่อขับในโหมดไฟฟ้าหรือผสม ข้อสังเกตหรือสิ่งที่ควรพิจารณา น้ำหนักตัวรถค่อนข้างมาก เมื่อรวมแบตเตอรี่และมอเตอร์ อาจมีผลต่ออัตราเร่งในบางกรณี ความซับซ้อนของระบบไฮบริดบวกมอเตอร์หลายตัว การบำรุงรักษาอาจสูง และต้องใช้ช่างที่มีความรู้เฉพาะ ในบางตลาด อุปกรณ์และความพร้อมในการบริการหรืออะไหล่อาจยังไม่แพร่หลาย ราคาและต้นทุนโดยรวม แบตเตอรี่ อะไหล่ ประกัน อาจสูงกว่ารถยนต์ธรรมดา การใช้งานในชีวิตจริง อาจไม่ได้ใกล้เคียงตัวเลขผู้ผลิตในบางเส้นทาง หรือรูปแบบการขับ สรุปหรือข้อแนะนำครับ สรุปครับ Jetour T2 PHEV คือรถ SUV Hybrid สายลุย ที่รวมเอาเทคโนโลยีและสมรรถนะไว้ได้อย่างลงตัว เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่ขับในเมืองได้แบบไฟฟ้า แต่ยังพร้อมลุยได้เมื่อต้องออกนอกเส้นทาง ถ้าคุณให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างประหยัดพลังงานกับสมรรถนะ และไม่ติดปัญหาเรื่องการบริการหลังการขาย รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์รถรุ่นใหม่จาก Auto Stories ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ